สนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง แบงค์ชายหนุ่มผู้หลงใหลในการปรุงอาหารที่จะชวนคุณมาสนุกกับสูตรอาหารที่คิด-เช่น-แบงค์
ตอนนี้เราก็อยู่กับสองหนุ่มนะฮะ นี่คุณแอม
สวัสดีครับสวัสดีพี่แบงค์ครับ
อ่านี่คุณท็อปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่แบงค์ครับผม
นี่ก็คือเข้าสู่รายการ คิด-เช่น-แบงค์ มีผลงานทำอะไรครับตอนนี้คุณท็อป
อ่าผมเพิ่งจะถ่ายแฟชั่นครับผมเป็นส่วนใหญ่จะถ่ายแฟชั่นมากกว่า
ครับ
ของผมใช่ไหมฮะก็จะเป็นหนังทางละครละครพิธีกร
วันนี้ใครจะมาทำอาหาร
อ่า
อย่างผมเนี่ยต้องส่งน้องชายไปทำละ
ใช่เหรอครับพี่
<laughs> เอาพี่ทำ
พี่ถามผมสักคำไหมครับ
เอาเหรอฮะ
<laughs>
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวพี่ไปขายหน้าเอง
โอเค
ไม่เป็นไร
โดยที่คุณท็อปเนี่ยจะไม่รู้ว่าจานไหนเป็นของใคร
โอ้
แล้วเรามาดูกันว่าใครจะทำอร่อยกว่า
ได้
เราต้องเลือกด้วยใช่ไหมครับ
ต้องเลือกด้วย
นี่ผมเหยียบเท้าไปแล้วครับยังไงผมก็ต้องชนะวันนี้เอาดิ
เขารู้แล้วเขารู้รู้กันแล้ว โอเค ตอนนี้ไปกันเลยดีกว่าคุณแอม ไปทำกับข้าวดีกว่าเข้าครัวเลย
ได้ครับไป
เมนูนี้ผมก็ยังไม่เคยลองทำ
ยังไม่เคยลองทำเหมือนกัน
ใช่ ข้าวหมูทอด
หมูทอด
step แรกเนี่ยเราก็จะเอานี่ค้อนนะฮะ
อ่า
ทุบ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 ให้มันบางลง
อ่า
อ่า เพื่อที่เราจะทอดแล้วมันจะได้สุกได้ง่ายเราก็ได้แบบนี้
เราก็จะได้เป็นแบบนี้
นี่ step ต่อไปนะฮะ
ครับ
เราก็จะหมัก ก็คือเราก็จะใช้ซีอิ๊วถั่วเหลืองหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
อย่าใส่เยอะนะฮะ เพราะว่าเพราะเวลาพวกโปรตีนเงี้ยลงไปทอดเนี่ย
ได้ครับ
มันจะทำให้สีเนี่ยคล้ำเร็ว นอกนั้นก็จะตามด้วยพริกไทยดำในระหว่างที่เรารอ
รอเนื้อหมัก
รอเนื้อหมักครับผมเราก็จะใช้ซีอิ๊วถั่วเหลืองหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ ครับผม
เหล้าจีนครับเหล้า
อันนี้เหล้าจีน
เหล้าจีน
โอ้โหแค่ดมก็เมาแล้วฮะ
สองช้อนโต๊ะนะครับสองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะโอเค
น้ำตาลครับหนึ่งช้อนชา ตอนนี้ครับเราก็จะมีผงพะโล้
ผงพะโล้
ก็ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วตามด้วยน้ำเปล่านะสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่แป้งนิดนึงครับ ใช้แป้งอเนกประสงค์ครับประมาณหนึ่งหยิบมือใช่เอาตอนนี้เรามาทอดหมูกันเลยดีกว่า
แค่นั้นเอง ได้ครับผม
เอาแป้งเนี่ยคลุกกับหมู
ครับ
บางๆก็
ผมเป็นคนกลัวน้ำมันอยู่แล้ว
เฮ้ยผู้ชายผู้หญิงเนี่ยกลัวน้ำมันเนี่ย
กลัวน้ำมันว้ายกลัวน้ำมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืมนี่
นี่ ที่เหลือก็เป็นผัดผักแล้วครับ
มันมีความร้อนอยู่แล้ว
ครับผม
อ่าไหน professional หน่อย professional หน่อย ตอนนี้ก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วถั่วเหลืองสักหนึ่งช้อนชา
ครับผม
เอาขึ้นมาพักได้เลยครับ
เอาขึ้นหน้าพักเลยนะฮะเดี๋ยวผมเอาได้ครับผมเสร็จต่อไปทำอะไรครับ
เดี๋ยวพี่เอาจานให้พี่เอาจานให้ เราจะทำเอาหมูเนี่ยไปราดซอสนี่แหละครับ เราก็จะมีต้นหอม
ต้นหอมทุบเพื่ออะไรครับให้กลิ่นมันออก
ให้กลิ่นออกใช่
อ๋
นะนะ ก็เอาซอสที่เราทำเนี่ยลงเลยครับ
สองสองอันเลยฮะ
อ่าเพราะว่าเราหมูสองชิ้นเยอะหน่อยอืม
ได้ครับ
ตอนนี้ก็เหลือแต่
จัดจาน
จัดจาน
ทะแดงเสร็จแล้วเหมือนอาหารฮ่องกงเลยอ่ะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วจากรูปร่างหน้าตานี่พอเดาออกไหม
ครับ
ว่าอันไหนเป็นของใคร
อันนี้น่าจะเป็นของพี่แอมฮะพอดูทรง <laughs> ตัว
ทำไมครับเหมือนฮอทดอก
ทำไมฮะ
ยาวๆยาวๆตัวยาวๆเหมือนพี่แอม
ยาวๆฮะ
โอ้อย่างนี้ไม่รักกันจริงดีกว่า
เอาอย่างเงี้ยอ้วนๆเตี้ยๆเหมือนผมใช่ไหม
ไม่ได้ว่าพี่
เอออ่านะฮะ
เราตอนนี้ลองชิมเลยดีกว่า
เราเอาให้ชิมก่อนให้ชิมก่อนครับ
เออ
เป็นไงโอ้สุดยอด
อร่อยมากเลยโอ้
ยังไม่ได้กิน เออโอ้โหตายแล้ว
นี่กะจะไม่เล่นแล้วนะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อย
อ่าแล้วลองอันนี้อ่าลอง
เออกินอันนี้ก่อนกินอันนี้ก่อน
อืมอืม อร่อยครับ อันนี้จะหวานหวาน
ชอบไหนกว่า
ผมเหรอครับ อ่าตามส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบหวานอยู่แล้วครับผมเลยชอบชอบจานนี้แต่จานนี้ก็หอมครับ
พี่จะเฉลยให้ฟังครับ
จริงๆเราช่วยกันทำ
แต่
แต่ทำไมรสชาติออกมาไม่เหมือนกัน
เอออาจจะทอดนานกว่า
อาจจะแต่แบบว่าชิ้นหมูมันอาจจะรูปร่างมันไม่เหมือนกันมันเลยทำให้ texture ไม่เหมือน
เออ ดูด